ท่านใดนะครับที่ได้ติดตามผมมาตลอดนะฮะในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลังเนี่ยส่วนมากตัวผมเองนะจะทำคลิปเกี่ยวกับการโอนเงินก่อนนะฮะเพราะว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างแทบจะทุกบริษัทในประเทศไทยแทบจะทุกหจกเลยก็ว่าได้นะครับ อย่าลืมนะครับไม่เว้นแม้แต่ชื่อธนาคาร แทบทุกสีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะฮะยุทธก็จะมาพูดถึงนะฮะแต่ละธนาคารเนี่ยนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปเนี่ยนะทุกวันนี้ ทุกคนในประเทศไทยนะฮะก็ยังเจอกันอยู่ยังโดนกันอยู่ยังโอนเงินกันอยู่นะฮะ เสียดายนะครับเสียดายเงินนะ มันมีผลกระทบแล้วก็เดือดร้อนสำหรับประชาชนทุกคนนะครับผมจะยกเคสตัวอย่างสำหรับวันนี้แล้วกันนะฮะก็ยกเคสตัวอย่างของธนาคารสีฟ้านะครับ ถามว่าเฮ้ย ก็ธนาคารนี่ก็น่าเชื่อถืออยู่แล้วนี่นะไม่ว่าเขาจะโฆษณาอะไรจะเป็นแคมเปญอะไรที่ออกมา เราก็ไม่ต้องกลัวนี่ เฮ้ยคุณต้องกลัวครับนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้นะฮะมิจฉาชีพเต็มไปหมดในโลกโซเชียล สามารถทำแอปปลอมอะไรได้เหมือนนะครับแอบอ้างเรียกง่ายๆว่าแอบอ้างนะฮะคือทุกธนาคารเนี่ยที่เราใช้บริการกันอยู่เนี่ยเขาถูกกฎหมายอยู่แล้ว แต่ในโลกโซเชียลทุกวันนี้ มันมีมิจฉาชีพแอบอ้างอยู่นะครับอย่างเช่นกรณีแบบนี้นะครับเป็นของธนาคารสีฟ้านะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะพี่ผู้ชายก็ได้เจออยู่นะฮะแล้วก็สอบถามผมเข้ามานะครับผมบอกว่าโอ้โหพี่นะเรื่องรหัสถอนเนี่ยผมก็ ทำคลิปไว้บ่อยนะครับถ้าคุณเจอรหัสถอนหรือเป็นเคสที่ต้องโอนเงินก่อนหรือว่าเออเช็คเครดิตหรือว่าอะไรอะ ให้ดูว่าโอ้โหเรามีกำลังพอที่จะผ่อนไหมนั่นแหละแล้วคุยกันทางไลน์ด้วยซ้ำนะโดนหลอกแล้วครับนะอันนี้ผม เตือนทันนะครับได้พูดคุยกันทันนะฮะได้เห็นแชทกันทันนะครับ ก็ยังไม่วายนะครับก็ยังมีน้องผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับที่โดนไป สามหมื่นห้าพัน บาท เสียดายมากๆนะ ธนาคารนี่แหละสีฟ้านี่แหละที่มีมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับย้ำนะครับแอบอ้างนะฮะธนาคารเขาไม่เกี่ยวนะครับ นะที่เพื่อนๆหลายท่านเนี่ยโอ้โหพี่มันทำได้เหรอทำได้ ทุกวันนี้ทำได้หมดแหละนะจะปลอมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมีการพูดคุยโอ้โหมีตะลงตารางมาฮะผ่อนระยะเท่าไหร่สิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือน นะเป็นเคสเคสเลยนะฮะบางทีก็เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองให้หน่อยฮะดูว่าโอ้โหมันมียอดเงินเว้ยนะดูว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังพอที่จะผ่อนได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้หลอกให้กดลิงก์มี โอ ที พี เรียบร้อยเลยแทบทุกราย นะครับมีการคุยกันทางไลน์เนี่ยผมบอกแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ คุยกันทางไลน์ นะฮะมีแต่ไลน์เดียวนะฮะที่ เชื่อถือได้ก็คือ ไลน์ บี เค นะครับ ไลน์ บี เค อ่ะดีสุดแล้วนะทุกวันนี้ที่คุยกันทาง ไลน์ อ่ะนะนะฮะแต่ที่คุยกันทาง ไลน์ อ่ะ ไลน์ บี เค เขาก็ยังเป็นไอ้นี่เลยนะครับอัตโนมัติด้วยซ้ำไปมีพนักงานมาคุยด้วยหรอกนะ เป็นอัตโนมัติ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยถูกต้องอย่างเงี้ย ไลน์ บี เค เนี่ยถูกต้องนะครับแต่ในส่วนอื่นที่คุยกันทางไลน์เนี่ยผมบอกให้บล็อกแล้วก็ไม่ต้องติดต่ออีกเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะส่งข้อมูลหลักฐานอะไรไปก็แล้วแต่นะที่สำคัญทางราชการของเราทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนหน้าบัญชี อะไรก็แล้วแต่ คุณอย่าเพิ่งเป็นกังวลนะครับคุณไปทำใหม่หรือแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ได้นะครับ แล้วต่อไปก็บล็อกไลน์ซะไม่ต้องคุยเยอะไม่ต้องติดต่อไม่ต้องพูดคุยไม่งั้นคุณก็จะวนอยู่อย่างนั้นน่ะ นะไม่จบไม่สิ้นอ่ะออกไม่ได้สักทีนะครับอันนี้ก็เป็นนะเป็นเป็นเคสตัวอย่างให้แล้วกันนะฮะไม่ว่าธนาคารสีใดก็แล้วแต่นะฮะสีเหลือง นะไอฟินนะ สีม่วงอะไรฟินิกนะสีฟ้ามันนี่ฮับ ระวังไว้หน่อยนะครับแต่ทีเนี้ยมันหลอกแบบเป็นรูปแบบของธนาคารมาเลยเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูตามภาพนั่นแหละ น่ากลัวนะ นะทุกคนเห็นว่าโอ้โหมันน่าเชื่อถือไงนะเป็นแอปของธนาคารนี่จะไปกลัวอะไร ผมบอกว่าต้องกลัวครับ แคมเปญที่ออกมาตามโฆษณาตามสื่ออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธนาคารแห่งประเทศไทย คุณไปที่ธนาคารเลยจบ โอเคไหม